สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามห้าน้อย ผู้ขุนอยู่เนาะของสองสิบหกพารวย channel กับสองตาขุนพารวย ขอโทษหลายๆมื้อนี้มาสาจักหน้อยเพราะว่ามันติดขัดหลายอย่างเนาะ อันอากาศก็บ่ค่อยดี เน็ตก็บ่เร็ว เน็ตก็ขัดขัดค่าค่าจังได๋หมู่เดียวนี่ก็ได้ ยามมื้อคืนเน็ตนี่บ่คล่องคำมาได้อัดส่งบ่ได้ดีเนาะก็ท่านอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ติดขัดก็แก้ให้ได้หมดแล้วละ เศร้ามากก็ดีพ่อแกงมากก็หูมากหูแกงตาใสมากก็ดีพี่น้อง เมื่อวานนี่ห้าน้อย ก็ได้สามน้อยอยู่พี่น้องเนาะ รับไปน้อยหนึ่งคือพิเศษ เฉพาะกิจกะแจกตรงๆพี่น้องสามหนึ่ง พิเศษรับไป ผู้ว่าหาเฉพาะกิจบ่พอก็หาซะเด้อพยายามหา เฉพาะกิจนั่น หาเขาให้ได้หาเขาเบิ่งให้ได้ ในช่องเฉพาะกิจเด้อพี่น้องเด้อหาให้ได้ หาให้เป็นคน ผู้เพิ่นได้ได้เฉพาะกิจก็หลายอยู่เขาได้ก็มีหลายอยู่ แล้ววันนี้ก็ พิเศษรับพี่น้อง ปกติ เขาเต็มเต็มแปด แปดเก้าก็จอพี่น้อง เขาจอเลยแปดเก้าไปเก้าแปด แตกตรงตรงเก้าแปด แตกตรงตรงสองสองน้อยพี่น้องสามหนึ่งกับ เก้าแปดจอ แล้วก็สี่แปดก็ได้อีกวิ่งแปดลูดแปดก็ได้ สองเด้งสามเด้งนะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเด้อได้สามเด้งทั้งตัวจอนำได้สามพี่น้อง ปกติ วี ไอ พี ก็มาตอบอีก สองหกพี่น้อง วิ่งลูดสองลูดศูนย์เข่าสอง ล่องสามสองสามก็เข่าสอง ในคุ้มค่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะรับไปตัวเดียวบ่เป็นหยัง ซ้ำนี่แก้มือมือกวนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ของมือวันที่ ที่สี่บ่ได้ได้สองน้อยสองเด้งได้น้อยเดียวสองเด้งแก้มือได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ว่าไปบ่โดน ติดตามให้ดีๆเล่าพัฒนากับปล่อยไปแล้วเด้อก่อนแล้วละเห็นแล้วละ เดี๋ยวนี้ยังเล่าสามัคคีได้นี่ น้อยไปแล้วก็สิเล่าสามัคคีตามไปแต่ว่ารับรองว่าเห็นนะพี่น้องนี่เห็นหมดทุกอย่างนั่นละ บ่ให้หลุดให้ล่วงไปดอก เห็นลากะก็ต้องเห็น ต้องมาให้เห็นต้องปล่อยให้เห็นนะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ ถ้าเบิ่งเขามาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันผู้ใดว่าท่านเขามาก็เขามาซะ มาเบิ่งมากดกระดิ่งติดตามไว้เชียร์แชร์ให้ปู่แน่เด้อ ก็เสียงเครื่องยามมื้อเช้าก็ธรรมดาล่ะ ลูกหลานเขาตัด ต้นยูคาเขาอยู่ในสวนเขามันข้างวัด เสียงเครื่องสเตนพี่น้องเอ้ยอดเอาเนาะ อยากเบิ่งของดีก็อดเอาอดอยากไล่แน่เอามาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้หลายใหญ่ห้างมาหลายอย่าง แมวก็สิกัดกันพ่อแมว จับคู่เลยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจ หอดใช้ระบุต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาแมวออกจากกันแมวสิกัดกันพี่น้องเลี้ยงใส่กันก็กัดกันไงมากล่ะบ่ถือกันเด้อแมวก็ได้ เอา เฉพาะกิจวันที่เจ็ด มาแล้วพี่น้อง จับคู่เลย จับคู่ สามสี่ <coughs> สามสี่ สามสี่ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เสียงเลโซ เจ็ดแปด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สี่เก้า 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 แปดเก้า สี่เก้าเก้าแปด เก้าแปด เก้าแปด วิ่ง วิ่ง สามสี่ บนสามสี่ กลมเด่นสามสี่ ให้วิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ ล่องสี่เก้า ตัวล่องก็ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา ใส่ดุลพินิจ ของเจ้าของเอา พิเศษ พิเศษ เศษ จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งห้าหนึ่ง เจ็ดสอง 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 หกห้า หกห้า วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ดล่อง เจ็ดสอง ตัวล่องก็ควรระวัง ปกติ แชมป์สามเด้งพี่น้องปกติ ปกติ ปกติ จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เก้า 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 สามเก้า สามเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าแปด วิ่ง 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 เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์วิ่ง กำเล่นเก้าศูนย์ ล่องเก้าเจ็ด วี ไอ พี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่หนึ่งเจ็ด เอาเบาหูไปจะเข้าหนึ่งเนาะ พี่น้องเนาะ พายุข้าปลาเดียวหน่อยหน่อยหนึ่งก็ตัดเมื่อว่าเป็นหลานก็ได้ นี่ก็เรื่องหน้าที่ของเขาเนาะเขาจะเฮ็ดจังไดก็ยุคข้างวัดว่าเขาก็บ่ได้ สองแปด ของของเขา สองแปด สองแปดแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เจ็ดแปด เจ็ดแปด วิ่ง วิ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวิ่ง ดังอีกแล้ว <laughs> อ่าลูกหลานเอ้ยนั่นแล้วฉันเอามือใดสิแล้วเนาะ วิ่งหนึ่งวิ่งเจ็ด ผมเล่นหนึ่งเจ็ด ล่องหนึ่งเก้า ศูนย์ หกสาม หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าแปด ห้าแปด ปู่ขุน เอาพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอไผเข้ามาแล้วไผสมหวัง ไผมีโชคมีลาภก็คอมเมนต์มาให้เห็นแหน่เด้อส่ง เห็นแหน่คันเห็นปู่ปล่อยไปแล้วก็คอมเมนต์หลัง ฮานอยให้เห็นแหน่ว่าได้อยู่ปู่หมานอยู่ปู่ สิขอบบุญขอบคุณหลายๆบ่เบิ่งแล้วก็ บ่คอมเมนต์ให้ปู่เห็นปู่ก็จักมันไผได้บ่ได้หรือมันไผตามบ่ตามปู่ก็บ่เข้าใจบ่บ่รู้จักนั่นน่ะ บอกปู่มาแหน่คอมเมนต์มาให้เห็นแหน่ให้ปู่ดีใจแหน่ ฮานอย แตกดีๆจังสิมันหลุดก็หลุดมือเดียวนึง ได้เจ็ดมือหลุดหนึ่งก็สิเอาจังใดอีกเนาะ โศกปานนั้นตัวมีแต่โศกตะลาบเอาแต่โศกตะลาบให้ กะ ขอบอกขอบใจที่ติดตามกันอยู่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ผู้ บักท่านเขามากก็เขามาเบิ่งซะ มันสิได้มีรวยรายวันกันมี อยู่มีกินรายวันกันฮอดปีใหม่ก็เอาป้ายแดงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบาๆหลายใหญ่ห่างฮานอยวันที่เจ็ด กรกฎาคม จับคู่ให้แล้ว เฉพาะกิจสามสี่เจ็ดแปด เก้าเจ็ด สี่เก้า เก้าแปดวิ่งสามสี่กลมเดือนสามสี่ ล่องสี่เก้า พิเศษหกเจ็ดหกหนึ่งห้าหนึ่ง เจ็ดสอง หกห้าวิ่งหกเจ็ด กลมเด่นกลมเน้นหกเจ็ด ล่องเจ็ดสอง ปกติ จับคู่เก้าศูนย์สี่เก้าสามเก้า เก้าเจ็ดเก้าแปด วิ่ง เก้าศูนย์ กลมเด่นเก้าศูนย์ล่องเก้าเจ็ด วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งเจ็ด สองแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดแปด วิ่งหนึ่งเจ็ด กลมเด่นหนึ่งเจ็ดล่องหนึ่งเก้า อ่าพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอแคปหน้าจอเมื่อแรงก็รวยกันเนาะรวยไล่วันกันเมื่อแรงอีกจักหน่อยก็สิได้เบิ่ง เล่าสามัคคีเด้อผู้เล่าสามัคคีอยู่หนองหลาหมู่เบิ่งเบิ่งที่หลังหมู่ก็ได้ดอกรับรองว่าเห็น พี่น้องเล่าสามัคคีก็แตกคักๆมื้อคืนนี่บ่ผิดพลาดผู้ใดติดตามผู้ใดอดหลับอดนอนแน่ก็ได้คุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ห้าน้อยก็ปล่อยแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งเขามาเชียร์มาแชร์กัน เขามา เบิ่งมา ติดตามกันได้พี่น้องเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกกูทุกคนโศกโศกมันมันเฮงๆปังปังมื้อแลง สี่โมงครึ่ง โศกมันกันมื้อแลง ให้มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พอกันไม่คลิปต่อไปสวัสดี